ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วส่องสายฟ้าพารวยมื้อนี้ก็ได้ติดตามเดือนสกาวมา ตามตัวเลขกับ พ่อใหญ่ถ้ำหน่อย ไปเบิ่งน้ำกันนี่ครับว่าเพิ่นจิตให้ตัวเลขงวดนี้
โอ้ บ้านนี้เพิ่น เพิ่นปรุงกาแฟแล้วเพิ่นเพิ่นเอามาให้ ตู้อยู่พี่เด้ อันบ้านเพิ่นสุมนั่น
ค่ะ
น้ำสางเก้านั่น
ค่ะ
ถือลงมา บานจะ บานเรียนเอามาให้พระผู้เด้อ
แม่นบ่ครับ
อัน
ว่าอย่างไรก็
จับแก้วกาแฟแล้วเลยถามว่าแม่นไผ่ตั้งกันห่มอยู่หัน
ค่ะ
ให้ถามแน่ว่าซั่น เอ้า มียิ่งเลยว่าซั่น ซ้ำคนกลางคนนี่ล่ะ กังแมดคือรวดกันห่มว่าซั่น แล้วก็กะอวยหน้าอวยหลังอวยหน้าอวยหลังย่างเข้าไปในเจดีย์นั่นล่ะว่าซั่น มันบ่มีนะบ่มีผู้กังกันห่มนะว่าซั่นโอ้ยจะเป็นเจ้าง่ายเนาะเอาเลขบาทนี้ว่า
ค่ะ
สี่เก้าห้า
เมื่อนี้บ่
เออเอาง่าย
โอ้เหล็กงามเด้งามเด้
แต่ว่า
สี่เก้าห้านี่
มันสิงามคือกันกับสิบแปด
แม่นบ่
อ่า มันสิงามกว่าคือกันกับสิบแปด
งวดนี้บ่
อืม
อยู่ครับ
เอาเพิ่นที่ให้น่ะนะ เพิ่นที่ให้บ้านนี้
พุทธิ
ยังมาแรงมากเพิ่นมาฝัน ให้มันเป็นของตู้น้อยกว่าเรื่องวันนี้ อย่าขัดขวางให้มันเป็นให้มันเป็นของเรา
ค่ะ
แบบว่า มาทางตู้มันบ่ผิดศีล
ค่ะ
อยู่กับเพิ่นมันผิดศีล
มา
มันเพิ่นสิบอกเป็นตัวแห้งยิ่งไล่ มันบ่ถือ
ค่ะ
มัน มันเป็นอย่างนั้นปาจิตติ ของศีลความธรรม <laughs> ของพระบ่แม่นแนวนั้น
มันบ่แม่น
อืมมันบ่ถือ เลยตีเลขให้ฟัง ฮะ ตัวนี้ล่ะว่าซั่น ยังที่โทรบอกลูกสาวเว้ย กรุงเทพ
ค่ะ
ให้ให้ให้มันซื้อให้ โควิดหลายผมสิไปหาซื้อได้บ่ล่ะ ฮะ ไปได้บ่
ซื้อได้แล้วเนาะ
ซื้ออะไรล่ะ
กองสลากน่ะ
ตัวเล็กก็
สี่เก้าห้า
สองตัว
สาม
เอาสามสองตัวตะเรวันนี้เก้า
ล่าง
สองตัวบ่ทันปรากฏ
อ๋อ
บ่ทันปรากฏ เพิ่นทำงานอยู่ มันบ่มีเวลาเขาไปนั่ง
แม่นบ่ครับ
อ่า
เฮาก็ บ่มีสมาธิกันแล้ว
ค่ะอืม ที่ไปกองสลากคุณเลยบ่เดี๋ยวนี้ ที่ไปกองสลากซื้อกองสลากคุณบ่
เออโทษให้มันสืบ ให้เป็นชุดเลย
ค่ะอ๋อสี่เก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
สี่เก้าห้า
อ่าเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง
อันบาด มากขึ้นบาด
ค่ะ
นอนว่ามันนอนเพราะกับไข่นี่ ฟังเสียงตึ้มรวด ชิมลงมาแต่ทั้งบุญ
อ่า
เอาเอาไปว่าฉัน
ลงคักแล้วล่ะที่
ชิมเอาไว้เอาโชคมาให้หมดแล้วมันเอาเคราะห์มาให้เนาะ
อ่า
มาทิมให้จังสี่ว่าฉัน เอาเอาไปว่าฉัน ฟังเสียงว่า แต่ว่าดังดังโลกขางวันนอนนี่ คำบง <laughs> นะ มือของคนบ่ทันหลับเนาะ คำบงคือบ่มีหยังว่า <laughs> คือดังแฮงแต่ <laughs> มันสิมาอยู่โซ่กัน
ค่ะ
ที่จริงควรพอสิเอาได้ตั้งแต่ขึ้นข้อสร้างพุ่น
ค่ะ
คันให้โทรให้อยู่กรุงเทพซื้อให้นั่น เงินมัน
หมายว่าเป็นตัวอย่างแท้
เงินมันซื้อ ถือก็อยู่กับมันนะบิน
ค่ะ
อันนั้นมันสิได้อันนี้เหลือเจ้าของมาเมียนเมานั่นก็ <laughs>
แต่แต่ว่าผมว่ามันเป็นตามาอยู่ดิ เจ้าเจ้าสดใสขนาดดิมือนี่
มา ฮะ
สดใสขนาดดิ
อืม
มามามา
หน้าตาได้ไหม
อืม
สดใสขนาดดิมือนี่
คือว่าโอ้คือ คือมามือดวง ดวงดีแต่เนาะ
อืม
พูดมาแล้วสีของแข็ง มันมันสิเขามันต้องเขา
อืม
มันคือกันแหละก็ไปอันช่องเมฆ
ค่ะ
อันอันตัวน้อย เจ้าเทขอนั่งหรือเจ้านั่งว่าซั่นโอ้ยพระองค์นี่แม่ว่า
<laughs> ถ้ากันไปช่องมิกเนาะค่ะเนาะกับปูเทว่าเนาะ
บ้านนี้มันขัดกันได้บ้านนี้
ค่ะ
มันขัดกันบ้าน นั่นแหละเขาเอิ้นว่าขัด
ค่ะ
ไผก็อยากดีไผก็อยากเล่นเพิ่นก็ เพิ่นก็อยากหลังคือกันเพิ่นอยากให้เจดีย์เพิ่นแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่ธรรมดาเราก็จะเห็นจากสากเนาะ
มันหอด มันมันใกล้แล้วแล้วก็เพิ่น ธรรมดาเพิ่นก็บ่นั่นดอกค่อยอัน
ท่านถือพ่อคิดว่าถือสามสิบล้านนี่ ลูกพญานาคนี่
ตนาวัดพี่
บัวแล้วเอาทั้งหางไว้ทั้งหลัง หัวก็มาเพ้อเวอร์อยู่พี่เดียว
อยู่หน้าวัดน่ะ
สองประตูนี่เจดีย์น่ะ
เอาหางเกี่ยวกันไปอ้อมรถที่
อ้อมเลยบ้านนี่ เอาเวสสุวรรณยืนจังก้าไว้กลาง
ค่ะ
คันได้สามสิบล้านน่ะ
ค่ะ
มานี่ก็เอา พระพนม เห็นว่าแปดช่วงอะ รอติด
ค่ะ
พูดไปบอกว่าสิบรอ
ค่ะ
เห็นบ่ พลมาน่ะ องค์จักร
ค่ะ
ไปพ่นสีแดงมาล่ะ
พวกนะ
คือพ่นยังสั้น
ทำมาจากเพิ่นน่ะบ่
<laughs>
บานนี้เอาสีเงินเด้อมาทับ
ค่ะ
บอก ทับระบาดนี้เวลาเขาใส่ องค์จักรเนี่ยเขาก็พ่นสีเหลืองระหว่างสีขาวสีเหลืองมันจะกลมกลืนกันว่าซั่น
งาม
คนเดียวมันเบิ่งมันจะชัด ขาวแดง อันธาตุอัน ภูเขาทองนะ ของพระนเรศวรสร้างนั่น
ค่ะ
สียังต้องอยู่อยู่นี่
ค่ะ
แต่ว่าบ่มีใครบ่มีผู้ไปเห็นหรอก
ค่ะ
เฮ้ยขึ้นไปทั้งเทิงบน สีสีมันเป็นสีคือสีตะกั่วนะ
ค่ะ
เขาอื่นสีเงินนะ พ่นพ่นไว้นี่พระนเรศวร
อืม
เป็นพ่นหรือเป็นท่ายังอองต้องอยู่สีนั่น ยังงามดีอยู่ เดี๋ยวบ้านนี้ลอดเข้าไป มันเป็นเอาอัฐิไว้มันเป็นหู้เข้าไปเนี่ย ย่างเข้าไปว่าได้ดีข้านเข้าไปเอา ข้านเข้าไปผู้เดียว ข้านเข้าไปเลยพระนางสมาธิ อัฐิ อัฐิอยู่ในโถนี่ ในขวดแก้วนี่ อัฐิของใคร ถาม ของข้าพเจ้านี่แหละเขาไหว้ธาตุ ธาตุใหญ่ แล้วก็แบ่งมาที่นี่
แม่นบ่ได้นำเขาบ่เจ้า
คน
เพิ่นบ่ให้เจ้าบ่
ฮะ คุยกันได้จะเหรียญนั่นนะมาลูกหลานญาติเอาเงิน เหรียญพระนเรศวร
ค่ะ
เว้ยเห็นยังบ่ได้ <laughs> เอาแม่มันเบิดลูกหลาน
เอาขอสามตัวอีกสักๆกันน่ะพ่อใหญ่
อืม
คุณตา
สี่เก้าห้า นี่มันน้ำสี่ดิ
อืม สี่เก้าห้าเนาะ
สี่
อืม
เก้าห้า โอ้เหลียงงามอยู่ดิ
คืออยู่คืออยู่คืออยู่
โอ้ย
มักน้ำอยู่ครับเก้าห้า
อันเจ็ดสองเนาะก็แท่งขึ้นถึงเก่าโอ้ย
ค่ะ เนาะ ก็มันก็ผิดถูกก็ธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชม
บาทเหลือ บาทบาทมันคิดวงจร ฮะมันคิดวงจรว่า แสงจันทร์ส่องนี่ ส่องทั่ว นภาลัยนี่ ส่องไกล เลยมัน มันแปลบริวารบ่เป็นสันเพียคันเว้ายาวๆนี่อุ้ยตัวเก่าสิเข้ามาเลยตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
ส่องทางไกลน่ะ
ค่ะ
มันบ่มีในฝันกับยาเฮาเฮาแปลยติออกไปนั่นนะ
ค่ะ
ชั่วว่าจัน
จันกระเจ็ดนั่นเด้
จังหวะแปลยติบ่เป็น จันส่องแสงนั่น แสงจันทร์ส่องนี่ส่องบนนภา ส่องไปได้ไกลนี่ แท้เฮาสัว แปลยติของอัน จิตนาบ่ออก
ค่ะ
สมองตึงเออ
สรุปนี่สี่เก้าหาเนาะ
สี่เก้าห้า
งามแห้งนะฮะผู้ชมเอา
งามงามงามเลขสามตัว
เอาเป็นว่าเอาท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
เออบ่เดียวจะแต่ที่
นะฮะ
สิโทรบอกแต่คัน
ค่ะ
คันเวลาว่างก็เลยเขาไปนั่งนะ
ค่ะค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ
วันนี้เพิ่นพาไปตลาดดิ
นะ
จบ
ลูกน้องสาวเพิ่นพาไปตลาด
ออกไปตลาดแล้ว
คลิปขอลา
พูดพูดพูด
ท่านผู้ชมไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำในด้วยครับส่องไม้สายฟ้าพารวยฝากนำในด้วยครับ
กับเมียเลย กับเมียบ้าน
พี่น้องขอบคุณครับ